ตั้งแต่ซื้อบ้านหลังนี้มานะคะ รู้สึกขอบคุณตัวเองแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้เลือกบ้านหลังนี้ค่ะ เค้กนะคะกรศิการคัชภาค่ะ เป็น graphic designer ค่ะ หัวใจของงาน graphic designer ค่ะ คือแรงบันดาลใจแล้วก็ passion นะคะ มันยากมากเลยนะคะ ที่จะตามหาแรงบันดาลใจเพื่อมาสร้างสรรค์ผลงานชิ้นต่อไปค่ะ เค้กได้รับแรงบันดาลใจมาจากบรรยากาศรอบๆโครงการนี่แหละค่ะ นอกจากบ้านที่เป็นที่ทำงานแล้วก็ยังมีคลับเฮาส์สระว่ายน้ำแล้วก็ห้องต่างๆ ที่สามารถทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการทำงานได้ค่ะ งานบางชิ้นก็ต้องใช้เวลาทำนานมากค่ะ ทั้งยังมีทั้งงานเร่งงานด่วน ยังดีที่เค้กมี Britania Craft Service มาช่วยดูแล ช่วยเค้กได้เยอะจริงๆค่ะ การเดินทางเข้าออกสะดวกค่ะ ติดถนนใหญ่ อยู่บนทำเลบางนาตอนต้น เข้าออกได้หลายเส้นทาง แถมยังล้อมรอบด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมายเลยค่ะ ทุกนี้เค้กได้ใช้ชีวิตอย่างไม่มีสะดุด ใช้ชีวิตในแบบที่รัก คิดไม่ผิดจริงๆค่ะที่เลือกบริทาเนีย